โอเค
สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หาดป่าตองแถว ก็แถวป่าตองนั่นแหละ ที่ภูเก็ตนั่นแหละ อืม ก็มีร้านอยู่ร้านหนึ่ง ตอน เอ่อ ผมถามกับ เอฟ ซี ในกลุ่ม Facebook ของหม่อมถนัดแดก แล้วก็คนภูเก็ตไปเนี่ย เขาก็แนะนำมาเลยร้านนี้ แล้วก็มีหลายเสียงมากที่ที่บอกว่าร้านนี้อร่อยจริง ก็คือข้าวมันไก่ไบเล่นะฮะ นี่นะ ไบเล่นี่ไม่ใช่แดงไบเล่นะครับ ข้าวมันไก่ไบเล่ ก็สั่งมาเลยนะครับ นี่สองร้อยบาท จานนี้สองร้อยเบอเริ่ม ใหญ่ดี แล้วก็อันนี้ผมเอามาราดแล้ว เป็น เป็น เป็นจาน อ่ะ ไม่ให้เสียเวลา จัดเลย อืม อืม ไก่อร่อย ไก่อร่อยเลย แล้วก็หั่นมาเนี่ย ให้มาเนี่ยชิ้นหนาทีเดียว หนาเลยแหละ ลองน้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มก็อร่อยเหมือนแบบเขาปั่นละเอียดอะ พวกเครื่องในน้ำ เครื่องในน้ำจิ้มมันอะ เขาปั่นจนแบบว่าบางร้านเนี่ยมันยังเป็นแบบกากๆอยู่เลย แต่ที่นี่เขา เขาปั่นมาจนแบบละเอียดเลย ถามว่าอร่อยไหม ไอตัวข้าว ไอตัวมันไก่เนี่ยอร่อย ไอตัวไก่อร่อย แต่ว่าน้ำจิ้มเนี่ยก็ผมว่าโอเคปานกลาง ข้าวก็ร่วนอยู่ ก็ไม่มันมากนะ ข้าวเขาเนี่ย อืม กินกับพริกหน่อย แล้วรสชาติ พูดไปพูดมาก็แดกเพลินเหมือนกันนะ ไก่ที่นี่เขาสับมาให้แบบชิ้นใหญ่อะ นี่ก็มีหมูกรอบหมูแดง ขาหมู ข้าวเหนียวมะม่วง แต่มีดีที่ข้าวมันไก่นะครับ ก็ที่ผมชอบเพราะว่าเขาให้ไก่ชิ้นใหญ่จริง ดูฮะ ชิ้นใหญ่มาก เต็มเต็มคำอ่ะ แล้วก็หั่นมาแบบว่าไม่ไม่ทุบมันอ่ะ ให้มาเต็มเต็มอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแดกให้มันเต็มเต็มเหมือนกันนะ คำนี้เลย เดี๋ยวผมจะยัดแม่งเข้าไป อืม อืม ร้านนี้ล่อไปครึ่งตัวแล้วมั้งเนื้อ ก็ อยู่ตรงข้ามไทยพาณิชย์สาขาป่าตองครับ ข้าวมันไก่ไบเล่ใครๆก็รู้จักในป่าตอง แค่นี้แหละเดี๋ยวขอไปสวาปามก่อนสวัสดีครับ